สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ไม่ได้เข้าครัวนะครับ แต่ว่าจะมารีวิวหรือว่ามาแกะกล่องแนะนำอุปกรณ์ในการทำอาหารอีก1ชิ้นนะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาหมาดๆ วันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ กะว่าจะมาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่เนี้ยมันคือ Instant Pot นะครับ Electric Pressure Cooker นะครับ <laughs> ภาษาอังกฤษก็เป๊ะซะด้วย เอาง่ายๆเลยก็คือหม้ออัดแรงดันนะครับ แต่ว่าหม้ออัดแรงดันที่ผมจะเอามาแกะกล่องให้ดูในวันนี้เนี่ยนะครับ มันก็คือหม้ออัดแรงดันไฟฟ้า นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้ไฟฟ้าคล้ายๆกับหม้อหุงข้าวอะไรประมาณนั้นเลย หม้ออัดแรงดันที่ผมเคยใช้มันก็จะมีทั่วไปเนาะที่มันเป็นแบบแมนนวลนะที่เราเอาไปตั้งบนเตาแก๊สเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาอะไรต่างๆ แต่รุ่นนี้มันต้องเสียบปลั๊กใช้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งยังไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่วันนี้ยังไม่ได้ทำอาหารให้ดูนะ จะเอามาให้ดูทุกอะไรอะทุกมุมทุกอะไรให้ดูก่อนว่ารุ่นนี้นะครับ Instant Pot เนี่ยมันเป็นยังไงมันมีอะไรบ้าง หลังจากที่ผมแกะกล่องพัสดุออกไป มันก็จะเจอกล่องนี้นะ ที่จริงมันมีกล่องใหญ่เบ้อเร่ออันนึง อันนี้แกะออกมาปุ๊บเจอกล่องนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนี้พร้อมกันครับ อันนี้ผมสั่งจากร้านโฮมมี่ซีเล็กนะ ร้านนี้เชื่อถือได้นะครับ การจัดส่งการอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลยนะครับ แล้วก็เหมือนกับเขา นำเข้าสินค้าโดยตรงอะสั่งของไปหลายรอบแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับร้านนี้โอเคปั๊บ เปิดออกมาเห็นไหมว่าแล้วเชียว อันนี้คือกล่อง <laughs> 3 ใบครับ โชคดีมันมีสายหิ้วออกมานะ เดี๋ยวจะออกมาก่อน โอ้ย ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ ผมคาดว่าน่าจะประมาณ 7 โลอ่ะ อันเนี้ยนะครับ อันนี้ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้คือกล่องอีกอันหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือกล่องของเขาเนาะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ทีแรกมันมี2สีนะ สีขาวกับอันนี้คือสีดำเนาะ ทีแรกผมอยากได้สีขาวเพราะผมชอบสไตล์มินิมอล แต่ว่าเขาบอกว่าของยังไม่เข้านะ คือเข้าล่าสุดเนี่ยสีดำก่อน อีกไม่นานหรอก งั้นไม่ไหว เอาสีดำมาก่อนก็ได้ อยากใช้อยากดูอ่ะ คือแบบชอบมากนะครับ อันนี้คือ Instant Pot 7 in 1 นะครับ อันนี้อะไรอะ Duo Multi Cooker นะครับ อันนี้ก็คงเป็นฟังก์ชันที่มันอำนวยความสะดวกให้เรานั่นแหละ ด้านบนก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็จะเป็นรูปอาหารสวยๆเนาะ นี่ อันนี้ก็คือตัวอย่างมั้ง นะครับ ไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีแบบนี้ให้เราหรือเปล่านะ นะฮะภาษาอังกฤษผมก็ ไม่ช่ำชองซะด้วย เดี๋ยวมาแกะเลยดีกว่าครับ แต่กล่องเขาสวยนะทำมาได้โอเคอะ สมกับเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในอเมริกาเขาว่าเป็นยี่ห้ออันดับหนึ่งเลยนะที่อเมริกานะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้นะ ขอเอามาวางให้มันเรียบร้อยก่อน อันนี้อะไรอ่ะกล่องโฟม อันนี้ก็เป็นตัวหม้อแล้วโอ้โห มีถุงหุ้มอีกที่ผมตื่นเต้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่า ผมก็เห็นพร้อมกันกับทุกคนเลยแหละเนี่ยนะครับว้าว นี่โห อันนี้คือด้านบนนะอะไรเป็นอะไรยังไม่รู้เลย สวยมากอะ นี่นะครับ Instant Pot หม้ออัดแรงดันไฟฟ้า นอกจากหม้ออัดแรงดันแล้วก็จะมีสายไฟนะครับแล้วก็คู่มือมาให้2เล่มลักษณะคล้ายๆหม้อหุงข้าวนะแต่ว่าดูมีความขลังยังไงไม่รู้เปิดมาคือชอบเลยครับเห็นแล้วก็ชอบเลยเนี่ยอันนี้คือด้านหลังนะ อย่างเท่ เป็นไงครับสวยไหมผมเห็นแวบแรกผมตื่นเต้นเลยนะฮะพูดผิดพูดถูก <laughs> ก็ลักษณะเขาคล้ายๆกับหม้อหุงข้าวเนาะคล้ายๆเลยอันนี้คือยังใช้ไม่เป็นยังเปิดไม่เป็นเลยนะพอแกะกล่องออกมาแล้วมันก็จะมีหม้ออันนี้1ใบนะครับหม้ออัดแรงดันแล้วก็อันนี้เป็นสายไฟนะครับเพราะว่าเป็นหม้อแรงดันไฟฟ้าต้องใช้ไฟฟ้าปลั๊กเป็นปลั๊ก3ขานะครับมีสายดินแล้วก็มีปลั๊กทั่วไปเนี่ยนะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้2เล่มนะครับเล่มนี้จะเป็น ภาษาอังกฤษและภาษาไทยอยู่ในเล่มเดียวกัน นี่ มีอะไรบ้างเนี่ยปุ่มต่างๆเขาก็บอกหมดเลยนะว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ครับ นี่เล่มนี้เนาะ อันนี้เป็น Safety Manual นะ อ๋อก็มีภาษาไทยเหมือนกัน นะครับ คู่มือการใช้งานนั่นแหละทั้ง2อันนั่นแหละครับ คู่มือความปลอดภัยเห็นปะก็อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะเนาะที่จริงมันปลอดภัยนะไม่ต้องห่วง หม้อพวกนี้เขาอันนี้มาเรียบร้อยละผมจะค่อยๆให้ดูไปแต่ละส่วนพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้อะไรคำเตือนโลหะร้อนห้ามสัมผัสนี้ขณะทำอาหารก็ระวังนะพวกฝาหม้อเนี่ยนะครับอันนี้ล่ะคำเตือนไอ้น้ำที่ออกจากวาล์วสามารถทำให้ผิวหนังพองได้นะห้ามเอามือไปใกล้ใบหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาป้ายคำเตือนออกก่อนการใช้งาน อ๋อนี่มันเป็นจุกแบบนี้ อ๋อแล้วก็เอาป้ายออกนะครับเป็นวาล์วแบบนี้ อันนี้ก็ระวังหายนะ แต่มันเสียบได้มันมีลูกยางซีลอยู่เนาะ แต่เขาคงให้เอาเสียบไว้อย่างนี้แหละ นะข้างหลังนี่คล้ายๆกับ เหมือน รองน้ำหยดอะเนาะ แล้วก็มีสติกเกอร์แปะไว้อยู่เดี๋ยวเอาออกก่อน เอาออกได้ปะ เอาออกได้ครับเหมือนกับว่าเหมือนเวลาหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันหยดน่าจะออกตรงนี้ด้านล่างนี่มันเป็นรูปลั๊กนะ ปลั๊ก3ขา เสียบไว้เลยแล้วกันแบบนี้อันนี้ด้านหน้านะสติกเกอร์นี่เขาไม่เอาออกนะอย่าลอกสติกเกอร์ออกมันเป็นคำเตือนที่แบบว่าเราควรระวังอ่ะเนี่ยอย่าใช้ฝาหม้อของยี่ห้ออื่นหรือว่ารุ่นอื่นมาใส่นะเพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงไม่อะไรเงี้ยโลหะบนฝาหม้อมันมีความร้อนนะอะไรคือเอาไว้อย่างนี้แหละนะครับส่วนด้านหน้านี่มันจะเป็นอะไรอ่ะไปทางนี้คือ close ไปทางนี้คือ open เนาะก็คือเปิดหม้อกับปิดหม้อนั่นแหละส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็น Instant Pot นะครับน่าจะเป็นเมนูต่างๆนะฮะประมาณ14 เมนูอ่ะโหแล้วก็ด้านหน้านี่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะแต่ก็พอจะเข้าใจได้อ่ะมันเป็นชื่ออาหารง่ายๆพวก bean chili อะไรพวกเมล็ดพืชธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยเนาะ meat stew นะพวกเนื้อพวกสตูเลยซุปอะไรอย่างเงี้ยนะข้าวมีหุงข้าวด้วยนะปุ่มลดปุ่มเพิ่มเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะเปิดยังไงไอเราก็ไม่เคยใช้เขาบอกว่าไปทางนี้ Open อ๋อหมุนได้เลย มันก็หมุนได้เหมือนกันตัวล็อกนี่ ไม่ใช่ปัญหา หมุน ปุ๊บข้างในนี่มีอะไรอีก โปรดอ่านคำเตือนบนป้ายและสติกเกอร์เขาคำเตือนเยอะมาก <laughs> อันนี้ก็ น่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นพวกตะกงตะแกรงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เอาไว้ยกมั้ง เดี๋ยวแกะให้ดูนะ อันนี้เป็น ตัวหม้อสแตนเลสที่อยู่ด้านในอีกที นี่นะ คำเตือนมาอีกแล้ว ฝาก่อนฝาอันนี้คือด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้สแตนเลส อันนี้มี ซีลด้วยนะ มีคล้ายๆซีลนะครับซีล อันนี้ก็โหเป็นปุ่มระบบความปลอดภัยของเขานะนี่ คือหม้อนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยล่ะชอบมากส่วนอันนี้เป็นหม้อสแตนเลสที่อยู่ด้านใน นะครับ อันนี้มีขีดบอกไว้ว่า max นะ max แค่นี้นะอย่าใส่เกินนะครับ เพราะหม้อแรงดันนะมันมีแรงอัดอากาศอยู่นะครับอันนี้เป็นก้นของมัน อันนี้น่าจะหนาอยู่หนาประมาณนี้เลย นี่นะครับ สวยงามแข็งแรงส่วนอันนี้คือในตัวหม้อนะ ไม่มีอะไรละปุ่มเนี่ยมันคล้ายๆกับ สปริงของหม้อหุงข้าวมากเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็น ตัวทำความร้อนนะครับที่จะสัมผัสกับหม้อสแตนเลสโดยตรงเลยนะครับข้างในนี้เป็นเหล็กแบบ หนามากอ่ะ มันต้อง safety เนาะมันก็คือหนาแข็งแรง เพราะมันหนักมากนะครับอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นตะแกรงเสริมเอาไว้วางถ้วยหรืออะไรสักอย่างเวลาเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ร้อนนะครับตัวเนี้ยเงี้ย เนี่ย เพราะเวลาถ้วยมันอยู่ในหม้อแล้วเราจะหยิบจะอุ้มอะไรมันลำบากนะมันคงมีขาอะไรเงี้ยประคองถ้วยขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ตอนที่เราเอาดึงขึ้นมาเราคงต้องใส่ถุงมืออะไรแหละ เนี่ยแต่มันยกถ้วยขึ้นมาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยไงอย่างที่บอกไปหม้อเนี่ยมันเป็นหม้อ อัดแรงดันไฟฟ้านะครับซึ่งใช้ไฟฟ้าลักษณะคล้ายๆกับหม้อหุงข้าวแต่ว่ามันจะทำอาหารได้เร็วกว่าประมาณ3เท่านะครับแล้วก็ประหยัดพวกแก๊สประหยัดอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันทำได้เร็วมันก็ประหยัดแก๊สประหยัดไฟไงนะครับมันก็มีพวกเมนูอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงข้าวมันทำได้ทั้งของคาวของหวานนะครับโยเกิร์ตก็ยังทำได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ14 ฟังก์ชันนะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับนี่มีก็เรื่องของ กำลังไฟนะครับมีลดมีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือหน้าของมันนะ นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองใช้เลยนะมาเห็นพร้อมกันนะ ตัวหม้อสำหรับทำอาหารเนี่ยนะครับเป็นสแตนเลสนะครับก้นหนาอันนี้ Instant Pot เป็นของเขาเลยนะ นี่นะครับ ตัวเนี้ย 5.6 ลิตร ผมก็ว่าโอเคอยู่นะครับ 5-6 ลิตรเนี่ยกำลังโอเคเลยนะครับนี่หม้อใบนี้เสียบไฟบ้านเราได้เลยไม่ต้องแปลงไฟอะไรทั้งนั้นนะครับเขาทำปลั๊กไว้ให้อยู่แล้วนะอันนี้เดี๋ยวจะลอง ปิดฝาแล้วจะลองเสียบปลั๊กให้ดูแต่บอกไว้ก่อนนะยังไม่ได้ทำอาหารนะ ยังไม่ได้ทำอาหารนะครับ ขนาดใส่ฝายังเก้ๆกังๆอยู่เลยฮะอ๋อมันจะมีล็อกของมันอยู่อย่างเงี้ยถ้าลงแล้วก็บิดง่ายมาก นี่นะครับกำลังไฟ 1,000 วัตต์นะครับ แรงใช้ได้น้ำหนัก8กิโลอ่ะผมบอกแล้วว่ามันหนัก นะครับแต่หนักเนี่ยมันหมายถึงความปลอดภัยและความทนทานนะรับประกันถึง2ปีนะ2ปีนะครับเดี๋ยวจะลองมาเสียบปลั๊กนะครับให้ดูนะว่าเครื่องเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างอันนี้ต้องบอกกันว่ายังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับเพราะว่าฟังก์ชันเขาเยอะมากๆโหเยอะแบบ มันก็น่าใช้นะเพราะว่ามันสามารถทำอาหารได้หลายแบบนะครับอ่ะ เดี๋ยวลองเสียบก่อนเลย เปิดปิ๊บขึ้นมานะครับพอเสียบปลั๊กเมื่อกี้มันขึ้นมาเลยนะครับว่า off นะครับเนี่ย อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอะแรงดันต่ำแรงดันสูงเนาะพวกนี้มันจะบอกตรงหน้าจอหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองกด อ๋ออันนี้เป็นเวลา นะครับอันนี้เป็นแรงดันต่ำแรงดันสูงเนี่ย นะครับปรับลดเวลาได้นะนี่ลองกดให้ดูนะยังไม่ได้ทำอะไรนะ ของวันนี้ก็จะเป็น ความสว่างนะครับ มีหมดเลยนะฮะ อันนี้คือ cancel นะครับนี่สมมุติว่าหุงข้าว นะครับ แรงดันต่ำก็จะใช้เวลาประมาณ12นาทีเนาะ แต่ถ้าสูง อันนี้ปรับเร่งไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น auto อ๋อเป็นบอท auto <laughs> ก็พอจะเห็นไปคร่าวๆนะครับอันนี้คือ Instant Pot หม้ออัดแรงดันไฟฟ้านะครับที่มันจะช่วยประหยัดเวลาในการทำอาหารของเราไปเยอะมากโดยเฉพาะเมนูที่ต้องใช้การตุ๋นอะไรที่มันยากๆอย่างขาหมู เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับซุปอะไรซุปเปอร์ขาไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจากที่เราต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะมันก็จะลดเวลาลงแบบ เยอะมากๆเลยนะไม่น่าเชื่อว่ามันจะช่วยได้ขนาดนั้นนะครับมันจะทำให้คนที่แบบว่าฟันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเคี้ยวอะไรเหนียวๆลำบากอะไรเงี้ยมันก็จะแบบนุ่มไปเลยอะไรอย่างงี้นะอ่ะหม้ออันเนี้ยผมเพิ่งเอามาวันนี้วันแรกนะครับซึ่งยังไม่ได้ทำอาหารให้ดูนะดูจากโปรแกรมอะไรของเขาแล้วก็แบบโอ้โหเยอะนะครับขอเวลาไปศึกษาแล้วก็ไปลองทำเมนูพร้อมๆกันนะเดี๋ยวจะเพิ่ม playlist หม้ออัดแรงดันไว้ด้วยเผื่อใครแบบซื้อมาแล้วเรามาแชร์เมนูกันนะครับอ่ะนี่ก็เห็นเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณตอนนี้นะณเวลานี้ประมาณ 5,000 กว่าบาทแล้วแต่ช่วงที่เขามี flash sale หรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรเงี้ยก็ลองไปดูใน ช่องทางออนไลน์นะครับร้าน Homey Select นะครับก็เขามีสินค้าแบบนี้คือเยอะส่วนใหญ่จะนำเข้าด้วยตัวเองเลยนะฮะอย่างอันเนี้ยก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในอเมริกาประมาณอันดับหนึ่งเลยแหละผมเนี่ยคือเปิดมาว้าวเลยนะคือชอบมากนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำเมนูที่คิดไว้แล้วมีหลายเมนูละนะครับให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการทำอาหารแบบ ปกติทั่วไปนะฮะแล้วก็รีวิวของที่ได้มาใหม่อย่างเงี้ยนะครับเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ